สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย จะพาพี่น้องไปติดตามเนาะครับเนาะ กับรัฐบาลไทยครับผม ครับ สำหรับรัฐบาลไทยในงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ เลขวิ่งของบ่าวแหลมครับผม ครับ สายวิ่งสายรูดบ่ผิดหวังกันเนาะครับเนาะ ขออนุญาตเอาให้เบิ่ง เพราะว่าครับ พี่น้องไปเปิดย้อนคลิปเบิ่งเนาะครับเนาะ ก็จะเห็นครับผม ครับ ได้เขียนให้แบบนี้เลยครับผม ครับ เพราะว่าติดงานครับผม ก็เลยเฮ็ดให้แบบง่ายๆ ต้องขอกราบประทานอภัยเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวจะสร้างแพทเทิร์นขึ้นมาให้ดูง่ายครับผม ดูดีครับผม เลข 7 สายวิ่งสายรูดกะเข้ากันเนาะครับเนาะ ครับ ถือว่า ถ้าสมมุติจับไปหลายกว่านี้ครับพี่น้อง ก็จะมี 75 76 77 78 ครับพี่น้อง เลขออก 87 ล่างเนาะครับเนาะ ครับ รัฐบาลไทยในงวดที่ผ่านมาครับ สำหรับงวดนี้ครับผม สายวิ่งรูดก็บ่ควรพลาดเนาะครับเนาะ เพราะว่าเลขวิ่งบ่าวแหลมถือว่าเก่งครับพี่น้องครับ ถือว่าเก่งครับ จะมีเลขวิ่ง มีเลขวินให้พี่น้อง แล้วก็มีครับ จับคู่มีแบบง่ายๆ ให้เลยครับผม ครับ ขอกราบประทานอภัย ครับ สำหรับรัฐบาลไทยครับพี่น้องครับ ท่านใดเข้ามากันแล้วเนาะครับเนาะ มักชอบคลิปตัวเลขคลิปแนวทางครับผม ของบ่าวแหลม ฝากพี่น้อง FC กันทุกผู้ทุกคนครับผม กดติดตามให้กับทั้งช่องบ่าวแหลมพารวยกันเอาไว้นำเด้อพี่น้อง ครับ พี่น้องจะบ่ได้พลาดเนาะครับเนาะ คลิปตัวเลขแนวทางครับผม ครับ เด็ดๆ ที่ทั้งช่องนำมาลงให้ ครับ ขีดบ่ตรงกับบ่ตรงเด้อพี่น้อง ครับ ขออนุญาตใส่โลโก้นิดนึง บ่าวแหลมพารวย ครับ สำหรับชุดวินครับพี่น้องครับ มาเบิ่งชุดวินกันก่อน 5871 ครับ สร้างไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มางวดหน้าก็จะได้ยกรูปแบบตัวนี้มาเลยครับผม เพราะว่าเบิ่งแล้วครับผม เพราะว่าเฮ็ดกับหวยลาวถือว่าเบิ่งง่ายเบิ่งชัดเนาะครับเนาะ ครับ ตัวใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้องกันเนาะครับ จริงๆ กะถ้าสมมุติว่าเลขเข้านะครับเนาะ บ่าวแหลมก็จะลงให้ต่องวดไปเลยครับผม ครับ งวดว่างหั้นกะบ่ได้ลงให้ เพราะว่าพี่น้อง FC ส่วนใหญ่ก็อยู่ในกลุ่มครับผม ครับ เพราะว่าลงให้กันก็คือมื้อนี้ครับผม จ่อๆ หวยจะออก บ่าวแหลมก็จะลงเนาะครับเนาะ ครับ แต่ถ้าพี่น้อง FC ท่านใดต้องการให้ลงก่อน หรือว่าครับ มักแบบใดครับพี่น้องกะคอมเมนต์เข้ามากันได้ครับผม ครับ นี่คือชุดวินกันนะครับเนาะ สำหรับชุดวินครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องจะจับเนาะครับเนาะ ตัวเลขแนวทางครับผม พี่น้องลองสังเกตเบิ่ง 58 87 71 ครับ มีแค่นี้ครับผม ครับ แต่ว่าตามสูตรบ่าวแหลมมาเบิ่งกันครับพี่น้อง ครับ สำหรับวิ่งรูดเนาะพี่น้องเนาะครับ ครับ วิ่งรูด ครับ วิ่งรูด สำหรับเลขวิ่งมื้อนี้ครับผม บ่าวแหลมฟัน 7 เหมือนเดิม ครับ ฟัน 7 นะครับเนาะ ครับ อันนี้คือเลขวิ่งนะพี่น้องครับ วิ่ง 7 นะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวฟันมาเบิ่งกันครับผม ครับ ฟัน 71 80 84 ครับพี่น้อง ครับ เอาตัวใหญ่ๆ เนาะครับเนาะ จะได้มองเห็นชัดมาแต่ไกล ชัดใหญ่หรือน้อยครับพี่น้อง ครับ เอาขึ้นอีกจักนิดหนึ่ง ครับ ครับ 71 เห็นชัดกันเนาะครับเนาะ ครับ วิ่งรูด 7 ฟัน 71 ครับผม งวดหน้าเวลาที่ลงเลขเนาะครับเนาะ ก็จะง่ายครับผม ในการลงตัวเลขลงแนวทางกัน เบิ่งตัวกันตัวรองกันพี่น้องที่นี่ ตัวกันตัวรองก็จะมี 72 73 74 ครับ 72 73 74 นะครับเนาะ ครับ ถือว่าเบิ่งง่ายอยู่พี่น้องครับผม ครับ ฝากเลขสามตัวกันเอาไว้เนาะครับเนาะ ครับ ช้าแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง ครับ งวดหน้าสิเร็วกว่านี้ 587 587 571 871 ครับ สำหรับเลข 3 ตัวครับพี่น้อง ครับ มักสีใดเนาะครับเนาะ ก็ค่อย ครับ คอมเมนต์กันเข้ามาอีกทีหนึ่ง ถือว่าชัดเจนกันครับพี่น้อง บ่าวแหลมกะพยายามเนาะครับเนาะ สิหารูปแบบ หรือว่าแพทเทิร์นที่พี่น้อง FC เห็นกันแล้วสบายตาครับ อันนี้คือครับผมแนวทางบ่าวแหลมครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้อง FC กันทุกคู่ทุกคนเนาะครับเนาะ รัฐบาลไทยครับผม ครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้ครับ ตัวเด่นเด้อพี่น้อง 71 ครับผม ครับ ตัวกันตัวรองเนาะครับเนาะ ครับ ถ้าบ่มาเลขตัวฟันของบ่าวแหลม ให้ระวังครับผม ตัวกันตัวรองระวัง 72 เด้อพี่น้อง ครับ ขออนุญาตไฮไลท์ตัวเด่นๆ ไว้ให้ครับ 72 ครับ ระวัง 72 ครับ ของ iPad จะเป็นจั่งซี้พี่น้องครับ สีนี่ ยิ่งย้ำเท่าใดแฮ่งยิ่งเข้มเนาะครับเนาะ ครับ จะเป็น ครับ เอา ก็ระมัดระวังกันไว้ครับผม แคปหน้าจอไว้เลยครับพี่น้องครับ บ่าวแหลมขออนุญาตเนาะครับเนาะ ครับ ฝากแนวทางของอาจารย์อีกท่านหนึ่งครับผม ของอาจารย์อีกท่านหนึ่ง สำหรับสายวิ่งสายรูด ถามบ่าวแหลมว่ามั่นใจหยัง มั่นใจก็คือ มั่นใจเลข 7 เลยพี่น้องครับ มั่นใจเลข 7 ขออนุญาตฝากตัวเลขแนวทางของอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับเนาะครับ ถ้าสมมุติว่าเข้างวดหน้ามาตามกันต่อ เลขเพิ่นให้มาสามคู่ครับพี่น้องครับ อันนี้คือแนวทางของบ่าวแหลมครับ สำหรับครับผมแนวทางครับผมครับ ของอาจารย์ปุกกี้เนาะครับเนาะ แอดปุกกี้ครับผม ขออนุญาตเขียนไว้ เพราะว่าเลขเพิ่นน้อยโตครับพี่น้อง ครับ อ๋อ ปุกกี้นะครับเนาะครับ เพิ่นฟัน 8 มาพี่น้องครับ เลขสายวิ่งสายรูดครับผม ครับ ฟัน 8 จับคู่ จับคู่ 85 86 87 ครับผม ครับ จับคู่นี่มีเพียงสามหางครับพี่น้อง เอาฝากพี่น้องครับผมพิจารณากันเบิ่ง ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องครับ ขออนุญาตเนาะครับเนาะ ครับ เลื่อนให้พี่น้อง FC เบิ่งกัน ครับผม แคปหน้าจอเลยครับผม ครับ ของแนวทางของแอดปุกกี้ ครับ เลขน้อยตัวน้อยหางเนาะครับเนาะ ครับ ฝากให้พี่น้องเอาไปพิจารณากันเบิ่งครับ เลขบ่หลายคู่หลายหาง ถึงจะเอาทั้งหมดทั้งของบ่าวแหลมทั้งของแอดปุกกี้เนาะครับเนาะ ครับ ก็ถือว่าครับ น้อยตัวน้อยหางครับพี่น้องครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับผม พี่น้องจะได้เนาะครับเนาะ เห็นกันครับผม ทั้งสองสำนักครับผม ครับ อนาคตพี่น้องก็จะเห็นครับผม ครับ สองสำนักนี้ตลอดเนาะครับเนาะ ให้พี่ให้น้องได้ติดตามครับผม ฝากเอาไว้ครับผม ครับ ตัวเลขแนวทางครับผม ครับ ของบ่าวแหลมพารวยกันครับ ถือว่าเนาะครับเนาะ ก็มีตัวมาเทียบมาเคียงให้พี่ให้น้องครับผม ครับ อีกสำนักหนึ่ง เพราะว่าอยู่ในช่องบ่าวแหลมลงหน่อยอยู่แล้วครับ จะบ่มีสำนักอื่นๆครับ ขอให้พี่น้องครับผมปังๆกันครับ กับรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะ วันอาทิตย์ที่ 1 มิถุนายน 2568 ครับผม ครับ ตัวใดผิดพลาดเนาะครับเนาะ บ่าวแหลมก็ต้องขอกราบประทานอภัยครับ พี่น้อง FC กันทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ เพราะว่าตัวเลขแนวทางครับพี่น้องที่ลงให้เนาะครับเนาะ ครับ บางครั้งครับผม บ่าวแหลมอาจจะครับผิดพลาดในเรื่องของการเว้าบ่ หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของครับการเขียนการพิมพ์เนาะครับเนาะ ครับ ถ้ามีแพทเทิร์นแล้วแบบนี้ครับจะง่ายเนาะครับเนาะ งวดหน้าครับ เพียงแค่เข้าไปแก้ตัวเลขซื่อๆครับ งวดนี้ต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้องกันนำครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม ก่อนจากกันขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนโชคหมานครับผม ร่ำรวยเนาะครับเนาะ ครับ ดูแลสุขภาพตัวเอง บ่ว่าจะเป็นสุขภาพกาย สุขภาพใจครับผม ครับ บ่าวแหลมเป็นห่วงพี่น้อง FC กันทุกผู้ทุกคนครับ บ่ว่าจะมีเรื่องหยังเกิดขึ้นในประเทศในครอบครัวเนาะครับเนาะ ครับ แม่นจั่งใดก็ขอให้พี่น้อง FC บ่าวแหลมทุกผู้ทุกคนตั้งสติกันดีๆครับผม มีสตินี่ครับ อยู่ได้กับทุกสถานการณ์เนาะครับเนาะ แก้ไขได้ทุกปัญหาครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม บ่าวแหลมขอลาพี่น้องไปก่อน เอาไว้พบและเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม